อ่ะสวัสดีนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาต่อตัวอย่างที่ 3 กันนะครับ ในเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ ทบทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งก็คือ ความน่าจะเป็นเนี่ยเท่ากับนะครับ สูตรก็คือ PE นะครับ เท่ากับ NE ส่วน NS NE ก็คือจำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์นั้นนะครับ NS ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทดลองสุ่มนั้นๆนะครับนะ PE เท่ากับ NE ส่วน NS นะครับ PE ก็คือความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับตัวอย่างที่ 3 ถุงใบหนึ่งนะครับ มีลูกแก้วขนาดต่างกัน 5 ลูกนะครับ ขนาดต่างกัน 5 ลูก หมายความว่า 5 ลูกเนี้ยแตกต่างกันหมดเลยนะครับนะคือสีขาว 3 ลูก สีแดง 2 ลูก สุ่มหยิบลูกแก้วขึ้นมาแค่ 1 ลูก ก็คือหยิบครั้งละลูกแค่นั้นนะครับ 5 ลูกนี้ต่างกันหมดเลย เพราะเขาบอกว่าขนาดต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องแทน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีขาว 3 ลูก แต่สีขาว 3 ลูกเนี้ยก็มีขนาดต่างกัน สีแดง 2 ลูกเนี้ยก็มีขนาดต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้หมายเลขนะครับ ต้องใช้หมายเลขในการเขียนนะครับ เอาสีขาวก่อน ก็เป็นขาว 1 ขาว 2นะครับ แล้วก็ขาว3นะ ต่อไปสีแดงก็เป็นแดง 1 แดง 2 โอเคไหมนะครับ หมดแล้ว 5 ลูก เขาหยิบมาครั้งละลูกไง มันก็จะได้แค่ 5 แบบ ก็คือขาวลูกที่ 1 ขาวลูกที่ 2 ขาวลูกที่3นะครับ เนี่ยขาว 1 ขาว 2 ขาว3นะครับ แล้วก็แดงลูกที่ 1 กับแดงลูกที่2นะครับ จะได้แค่ 5 แบบ เพราะฉะนั้นพอเราได้ S แล้วอัตโนมัติเลยเราจะได้อะไร NS NS เท่ากับเท่าไหร่ครับ NS เท่ากับ 5 ถูกต้องไหม NS เท่ากับ 5 นะครับอ่ะคราวนี้เราดูนะครับอ่ะเหตุการณ์ที่ 1 เขาบอกว่าหยิบได้ลูกแก้วสีแดงนะครับ หยิบได้ลูกแก้วสีแดงก็จะมีอยู่แค่ 2 ผลลัพธ์ก็คือแดง 1 กับแดง 2 นะครับ ก็คือแดง 1 กับแดง 2แดง 1 กับแดง 2 นะครับนะเพราะฉะนั้น e 1หรือเหตุการณ์ที่ 1 เราจะได้แค่ผลลัพธ์แค่ 2 ตัว เพราะฉะนั้น n e 1ก็จะได้แค่ 2 โอเคไหมนะครับ n e 1ก็ได้แค่ 2 ต่อไปเราได้ ns แล้วเราได้ ne แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเข้าสูตร pe เท่ากับ ne ส่วน ns นะครับ เราก็แทนเลย ne ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 2 ns เราได้ 5 เห็นไหมนะครับ นี่ไง ne ได้ 2 ns ได้ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จับมาเป็นเศษส่วนกันได้เท่าไหร่ครับ ได้2ส่วน5อันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วถูกต้องไหมนะครับ เราก็ทำแค่นี้จบนะครับ ตอบข้อนี้ความน่าจะเป็นของการหยิบลูกแก้วได้สีแดงก็คือ2ส่วน5นะครับ2ส่วน5ต่อไปข้อ 2 ครับ หยิบลูกแก้วสีขาวนะครับ หยิบได้ลูกแก้วสีขาวนะครับ ก็จะมีอยู่แค่ 3 แบบดูจาก S เลย ก็คือขาว 1 ขาว 2 ขาว 3 ถูกต้องไหมนะครับ ขาว 1 ขาว 2 ขาว 3 ขาว 1 ขาว 2 ขาว 3 นะครับ เพราะฉะนั้น NE NE 2หรือจำนวนเหตุการณ์ที่ 2 ก็คือ 3 นะครับ เรามาเข้าสูตร NE ส่วน NS ก็คือเข้าสูตรความน่าจะเป็นก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน 3 ส่วน 5 ถูกต้องไหมนะครับ 3 ส่วน 5 นะครับปึ๊บ นะครับ 3 ส่วน 5 ต่อไปข้อ 3 ครับ หยิบได้ลูกบอล เอ้ย <laughs> หยิบได้ลูกแก้วนะครับ สีแดงหรือสีขาวนะครับคำว่าหรือหมายความว่าอะไรคำว่าหรือหมายความว่า สีใดก็ได้เนี่ยคำว่าหรือเนี่ยสีใดก็ได้ สีแดงก็ได้ สีขาวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราหยิบมาเนี่ยยังไงก็ต้องได้สีแดงกับสีขาวถูกต้องไหมยังไงก็ต้องได้สีแดงหรือสีขาวอยู่แล้วนะครับนะหยิบลูกบอลสีแดงก็ได้สีขาวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ผลลัพธ์ทั้งหมดเลย เพราะเรามีสีแดงกับสีขาวอยู่ถูกต้องไหมนะครับก็ได้เอาสีขาวก่อนได้ขาว1ขาว2ขาว3นะครับ ต่อไปก็สีแดงบ้างก็แดง1กับแดง2นะครับปึ๊บเพราะฉะนั้น NE 3เราจะได้เท่าไหร่ครับ เราจะได้ 5 ถูกต้องไหมนะครับเอามาแทนค่าครับ NE ส่วน NS NE 3เราได้ 5 NS เราก็ได้ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นกลายเป็นอะไร กลายเป็น 5 ส่วน 5 ถูกต้องไหมนะครับ 5 ส่วน 5 ตัดตัดกันเหลืออะไรครับ 5 ส่วน 5 ตัดตัดกันเหลือ 1 ถูกต้องไหมตัดตัดกันเหลือ 1 ครับปึ๊บเรียบร้อย ต่อไปข้อสุดท้ายครับ ข้อ 4 หยิบได้ลูกแก้วสีส้มนะครับ หยิบได้ลูกแก้วสีส้มนะเขาบอกว่าถุงใบหนึ่งมีลูกบอลขนาดต่างกัน 5 ลูก คือสีขาวและสีแดง มีไหมสีส้ม ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนสัญลักษณ์ของปีกกาอีกตัวหนึ่งได้เลย ก็คือสัญลักษณ์ของเซตว่างนะครับนะครูสอนไปแล้วอันนี้นะครับ ถ้าเป็นเซตว่างนะครับ เราจะมีจำนวนผลลัพธ์ก็คืออะไร NE 4 ก็คือ 0 นะครับนะต่อมาเราก็เข้าสูตร PE เท่ากับ NE ส่วน NS นะครับ เราก็แทนเลย NE ข้อนี้เราได้ 0 NS ข้อนี้นะครับ เราก็ยังเหมือนเดิมได้เท่าไหร่ ได้ 5 เหมือนเดิม 0 ส่วน 5 ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 0 นะครับปึ๊บ นักเรียนข้อนี้นะครับ มันจะทำให้เราเห็นสมบัติของค่าของความน่าจะเป็นนะครับก็คือความน่าจะเป็นเนี่ยมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะครับ 0 ถึง 1 หมายความว่าอะไรอย่างเช่น2ส่วน5เนี่ย2ส่วน5อย่างเงี้ยถ้าเราแปลงเป็นทศนิยมก็ประมาณ 0.2ประมาณเนี้ย 0.25 ถูกต้องไหมถ้าเราแปลงเป็นทศนิยมนะครับนะถ้าอันนี้ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ 0.228 ได้มั้งนะ ถ้าครูจำไม่ผิดนะประมาณเนี้ย คือไอ้เศษส่วนเนี่ยเราก็สามารถแปลงเป็นทศนิยมได้ถูกต้องไหมนะครับเดี๋ยวครูลองคิดแป๊บหนึ่งนะครับ2หาร5ได้ 0.4 ครูก็มั่วนะ <laughs> เดี๋ยวครูจะลองเขียนเป็นทศนิยมให้นะครับนะอันนี้ถ้าเราเขียนเป็นทศนิยมก็เท่ากับ 0.4 นะครับ อันนี้ถ้าเราลองเขียนเป็นทศนิยมก็ได้เท่าไหร่ครับเอา3ตั้งหารด้วย5นะครับอันนี้ได้ 0.6 นะครับอันนี้ได้ 0.6 นะ เห็นไหมนะครับก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยค่าของความน่าจะเป็นเนี่ยจะอยู่ระหว่าง0ถึง1นั่นหมายความว่า0เนี่ยนะครับน้อยสุด น้อยสุดนะครับน้อยสุด1เนี่ยมากสุดนะครับนักเรียนจดไว้ด้วยนะ0เนี่ยน้อยสุด1เนี่ยมากสุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะถามในข้อสอบครับความน่าจะเป็นมีค่าน้อยที่สุดเท่าใด ความน่าจะเป็นมีค่ามากที่สุดเท่าใดนะครับน้อยสุดก็คือ0นะครับมากสุดก็คือ1ความน่าจะเป็นเท่ากับ0หมายความว่าอะไรความน่าจะเป็นเท่ากับ0หมายความว่าเหตุการณ์นั้นจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนหรือไม่เกิดขึ้นเลยเช่นข้อ4นี่เลยครับหยิบได้ลูกแก้วสีส้ม มีไหมสีส้มไม่มีมีแต่อะไรสีขาวกับสีแดงมันจะได้สีส้มได้ไงเพราะฉะนั้นเห็นไหมความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี้ก็คือ0ก็คือมันไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับความน่าจะเป็นเท่ากับ1หมายความว่าอะไรหมายความว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนเช่น ข้อ3เขาบอกว่าหยิบได้ลูกแก้วสีแดงหรือสีขาว นะครับก็กล่องใบนี้มันมีลูกแก้วสีแดงกับสีขาวหยิบมามันก็ไม่ได้แดงก็ได้ขาวถูกต้องไหมนะครับเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของข้อ3เนี่ยมันจะเท่ากับ1หมายความว่าอะไรหมายความว่าเกิดขึ้นแน่นอนโอเคไหมนะครับเกิดขึ้นแน่นอน อีกอันนึงนะครับถ้าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ใดนะครับ เหตุการณ์ใดเนี่ยมีค่ามากนะครับความน่าจะเป็นมีค่ามากโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นมากด้วยเช่นดู e 1กับ e 2นะครับ สีแดงเนี่ยมี2ลูกอันนี้คือข้อ1เห็นไหมสีขาวมี3ลูกอันนี้คือข้อ2นะ ครูถามว่าความน่าโอกาสที่เราจะหยิบได้สีแดงกับสีขาวอันไหนมากกว่ากัน ก็ต้องเป็นสีขาวเพราะว่าสีขาวมีจำนวนกี่ลูก3ลูกสีแดงมีจำนวนกี่ลูก2ลูกเห็นไหมนะครับโอกาสหยิบได้สีขาวเนี่ยจะมากกว่าถูกต้องไหมนะเพราะฉะนั้นเราดูตามค่าความน่าจะเป็นเลย 0.4 กับ 0.6 อะไรมากกว่า 0.6 มากกว่าเพราะฉะนั้นอันนี้จะเกิดขึ้นนะครับ 0.6 เนี่ยจะ เกิด ขึ้น ต้องบอกว่า 0.6 เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่า นะครับนะเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นจะมากขึ้นตามไปด้วยโอเคไหมครับนะอันนี้จำให้ดีข้อสอบออกเยอะมากนะอันนี้ข้อสอบออกเยอะมากอ่ะต่อไป ตัวอย่างที่ 4 ทอดลูกเต๋า2ลูก1ครั้งจงหาความน่าจะเป็นต่อไปนี้ ลูกเต๋า2ลูกมาอีกแล้วนะครับนะลูกเต๋า2ลูกก็คือ 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6นะอันนี้ครูเอารูปมาให้ดูเฉยๆนักเรียนก็ไปเปิดโจทย์เก่าดูเอาเองนะครับนะเพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนsample space แบบย่อก็คือ 1 1 นะครับ 1 2 1 3 นะครับคอมมาจุดจุดจุดคอมมาตัวสุดท้ายก็คือ 6 6 นะครับ 6 6ขอย่อแป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่ขอย่อขอเขียนติดๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ns ไม่พอนะครับ 6 6 นะครับเพราะฉะนั้น ns เท่ากับเท่าไหร่36นะครับเพราะฉะนั้น ns เท่ากับ36คุณลืมปีกา นะครับข้อ1แต้มของลูกเต๋ารวมกันไม่เกิน4ไม่เกิน4มีอะไรบ้าง ไม่เกิน4ก็มีอะไร นะครับ1ไม่ได้เพราะลูกเต๋า1กับ1ก็รวมกันได้2แล้วถูกต้องไหมเนี่ย ผลลัพธ์แรก1 1รวมกันได้2แล้วเอา2มีอะไรบ้าง2 3ไม่เกิน4 4ได้ไหมไม่เกิน4แล้ว4มันเกิน4ไหมมันก็ไม่เกินนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะรวมกันได้2 3 4 2ก็มีตัวเดียวครูเขียนเลยนะ2มีตัวเดียวคืออะไร1กับ1นะครับ ต่อไป3มีอะไรบ้างไล่ตั้งแต่เลย1เลย1กับ2นะครับแล้วก็2กับ1นะครับ ต่อไป3หมดแล้วเนาะต่อไป4ครับ4ก็ไล่ตั้งแต่1เลยครับ1กับ3 2กับ2นะครับ1 2กับ2 3กับ1หมดยังหมดแล้วนักเรียนลองไปไล่ดูนะNE ส่วน NS เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ครูจะทำให้ข้อเดียวนะครูจะทำให้ข้อเดียว นะครับนับ1 2 3 4 5 6นะครับได้6ถูกต้องไหมได้6เพราะฉะนั้น NE 1เท่ากับ6นะครับ NE 1เท่ากับ6นักเรียนก็มาเข้าสูตรเลยครับกลายเป็น6ส่วน36นะครับตัดตัดตัดกันเหลือ เท่าไหร่ครับ1ส่วน6นะครับ1ส่วน6ก็ตอบ1ส่วน6นะ ข้อ2ทำเองนะครับข้อ3ทำเอง ข้อ4นะครับลูกเต๋าลูกแรกออกแต้ม3หมายความว่าอะไรลูกเต๋าลูกแรกออกแต้ม3ก็คือตัวแรกอ่ะให้เป็น3นะครับตัวหลังเขาไม่ได้สนใจนะเช่น นะครับเอาง่ายๆเลย ตัวแรกเป็น3 3 1ต่อไป3 2ไปเติมมาให้ครบนะครับไปเติมมาให้ครบนะ ข้อ5ผลรวมของแต้มทั้ง2ลูกมากกว่า12นะครับลูกเต๋าในแต้มมากสุดคืออะไร6กับ6ใช่ไหมรวมกันเท่าไหร่12แล้วมันจะมีไหมมากกว่า12ไม่มีไหมไม่รู้นะครับลองไปทำมาอันนี้ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดละกันนะครับโอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ